หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า 300,000 คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เลย สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันใน map อีก map หนึ่งนะครับที่เป็นผลงานของพ่อหนุ่มคนนี้นะครับสำหรับ map แรกของเขาเนี่ยเราเคยเล่นกันไปแล้วนะครับก็คือ obby ที่ห้ามเล่นนั่นเองนะในเรื่องก็คือประมาณว่าเราเข้ามาเล่น obby นี้นะครับแล้วก็มีความผิดปกติของ map เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยซึ่งคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปสามารถดูได้ในช่องผมนะแต่ว่าเนื้อเรื่องของเจ้า map แบบนี้เนี่ยที่เป็น map ใหม่ของเขาเนี่ยครับผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเนื้อหาภายในเกมเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีหรือว่าเกี่ยวกับตัวอะไรหรือเปล่า อันนี้คือผมไม่รู้เลยนะเว้ยเนื้อหาใต้ description เนี่ยเขาบอกเอาไว้ประมาณว่าคุณถูกพ่อแม่ทิ้งให้อยู่คนเดียวอีกแล้วเกมนี้เล่นได้ดีที่สุดเมื่อคุณเปิดเสียงนะครับแล้วก็เล่นคนเดียวเพราะงั้นคือเราไปดูพร้อมกันดีกว่าเนี่ยว่าเกมนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เกมแบบนี้มันน่าจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับถ้าเกิดผมแปลไม่ดียังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาสรุปกันอีกทีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อแม่เราขยันทิ้งเราจังวะ ตั้งแต่ออบบี้แล้วเนี่ยไอ้บ้า มีเสียงกดกิ่ง5 ไมล์จากเขตปกครอง ก็คือเราอยู่ห่างออกไป5 ไมล์จากเขตปกครองเหรอ มาแล้ว เริ่มมาในบ้านนะครับ แล้วก็มี เฮ้ย อันนี้เป็น Easter egg ของ map แรกเขาปะที่มันเป็นไอตัว noob เนี่ย quest บอกว่าให้เราตรวจสอบแพ็กเกจนะครับ โอเค ตรวจสอบกันหน่อย ตรงกล่องมันมีโน้ตเขียนเอาไว้ประมาณว่า เฮ้ย kid ก็คือแบบบอกเราเนี่ยครับว่าอย่าเปิดกล่องนี้เร็วนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาฉลองในวันที่ 12 ว่ะ คือวันที่ 12 มันน่าจะเป็นวันเกิดของเราปะโอเคทำความสะอาดเตียงครับคุณผู้ชม รู้สึกเหมือนว่า map นี้มันจะไม่ใช่ map ผีนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่กลัวผีก็วางใจได้นะครับ map นี้มันไม่ใช่ map ผีทำความสะอาดครับผมทำความสะอาดกินพิซซ่าอะไรไว้เนี่ยทำไมฝรั่งคือมันชอบมีฉากแบบกินอะไรไว้เลอะเทอะตามที่นอนวะทำไมมดมันไม่ขึ้นบ้างเหรอวะ <laughs> โอเค แล้วก็เอาขยะไปทิ้งนะครับ อุ้ยตรงนี้มีโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์คือใช้งานได้ไหม อุ้ย คือผมไปกดที่โทรศัพท์ทำไมมีเสียงโทรศัพท์ดังวะ แย่แล้วคุณผู้ชม คือทำไมผมซนขนาดนี้วะ <laughs> โอเค เก็บถุงนี้ไปครับ แค่นี้มันก็ดีพอสำหรับฉันแล้วแหละนะ ต่อไปก็ไปจัดระเบียบโซฟาซะหน่อย โอเค ต่อไปเขาให้เราไปจัดระเบียบโซฟาครับ โซฟา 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 จึ๊บ ตบหมอน ตบหมอนโบโบโอเค อุ้ย อะไรอะ ระบบแจ้งเตือนฉุกเฉิน นี่เป็นเหตุการณ์แจ้งเตือนฉุกเฉินนะ
Security. Armed fugitives have been spotted in the area of Repleh County Sheriff's Office work to capture the fugitives.
ครับโดยกระทรวง ความมั่นคง มีคนแหก คุกเหรอ ผู้ ลี้ภัยติดอาวุธนะครับ อะไรประมาณนั้น
And shelter in place until first.
เขาให้เราอยู่ในบ้านไว้ ล็อกประตูและหน้าต่างทั้งหมด
We want to assure the public act local law enforcement if anything unusual is noticed.
เราต้องการให้เรามั่นใจว่าประชาชนของเรา ปลอดภัยโปรดติดต่อหน่วยงานในท้องถิ่น เราต้องขออภัยสำหรับการขัดจังหวะคุณ เฮ้ย เสียงไซเรน มาแล้วรถตำรวจ โอ้โหมาไม่หยุดมาไม่หยุด What the hell นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องไปหา police scanner อะไรมันคือ police scanner วะ คือผมไม่รู้นะครับว่า police scanner เนี่ยมันคืออะไร มันน่าจะเป็นเครื่องมือแปลกๆ เกี่ยวกับความปลอดภัยของพวกตำรวจเขาปะคุณผู้ชมคนไหนที่รู้นะครับก็ช่วยบอกผมด้วย เพราะว่าประเทศไทยกับต่างประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันเว้ย <laughs> คือเวลามีปัญหาที่ประเทศไทยแบบกว่าตำรวจจะมา อันนี้คือของเขามีพวกเครื่องนู้นเครื่องนี้เต็มไปหมดเนี่ยครับ โอเค police scanner เรียบร้อย หืม นี่มันเสียงมาจากกล่องหรือเปล่า กล่องนี้มีอะไร กล่องนี้มีระเบิดด้วยวะ What the อะไรวะเนี่ย headset คืออันนี้มันเหมือน VR ป่ะ เป็นเครื่องเล่น VR เนี่ยครับ ฉันน่าจะไปปิดไฟ ฉันไม่ต้องการให้ไอ้พวกคนหลบหนีพวกนั้นสงสัยในบ้านฉัน โอเค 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 ไปปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟให้หมด แย่แล้วคุณผู้ชม คือทำไมมันเปิดไอ้ police scanner แล้วมันตรวจสอบไอ้ headset ของเราวะ มันคือแล้วผมค่อนข้างงงนะครับ ตอนนี้มีเสียงตำรวจ คือผมทำอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชมตอนนี้เพราะว่าไฟมันดับ อุ้ย มีเสียงยิงกัน มันคือเสียงปืนใช่ มันคือเสียงปืนเพื่อน What ทีวีใหม่แล้วคุณผู้ชม นี่คือ
We believe that the broadcast you
ข้อความเกี่ยว กับการติดตามผล เกิดเหตุการณ์แบบนี้มัน มาจากการจี้
Repleh County North Repleh County believe that this hijacking was done through Axiom Virtual.
เครื่องบินวะ คือซับมันไป เร็วมากนะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามเรามีเหตุผลที่จะเชื่อได้ว่า
One of these headsets.
hijack นี้ทำงานผ่านชุดหูฟัง
Please step outside your house and force has been deployed to enforce this recall.
คืออะไรวะ หากคุณ มีชุดฟังเหล่านี้คุณ โปรดก้าวออกมา จากนอกบ้านด้วยความสงบ หมายความว่าไง ให้ฉันไปเปิดไฟหน่อย ใช่ มันหมายความว่าไง เปิดไฟไม่ได้ เฮ้ย มันเปิดไฟไม่ได้ อุ้ยได้ยินเสียงคนพังกระจก What the hell เกิดอะไรขึ้น เปลวไฟฉายครับ โอเค เปลวไฟฉาย ด้วยความที่ผมไม่รู้จักนะว่าไอ้ police scanner เนี่ยมันคืออะไร พอสแกนแล้วมันก็ชี้มาที่กล่อง VR ที่เป็นของขวัญวันเกิดของเราอะอยู่ดีตัวเราสั่น มีคนอื่นอยู่ที่นี่ เฮ้ย ตัวเรามันกลัวมันสั่น ผมได้ยินเสียงตีน ผมได้ยินเสียงตีนดังมาก คุณผู้ชม เฮ้ยเอาหูฟังออกได้ป่าวะ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเกิดมัน jump scare เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นเตือนไว้ อะไรอะมีปืนเหรอ ฉันมีปืนอยู่ ฉันต้องไม่เอามัน โอเค โอเค Enter the gun ได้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  คือมีปืนอยู่ชั้นล่างนะครับ เราต้องไปเอาปืนที่ชั้นล่างเลยเหรอ แย่แล้วไง Open the door Open the door เฮ้ยทำไมเป็น cutscene วะ เฮ้ย ช่องแวบ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรครับอ๋อรอด คือผมจะไม่พยายามเปิดไฟฉายนะคุณผู้ชม อะไรอะพวกเขาอยู่ที่นี่ ซ่อน เฮ้ยแล้วผมไปซ่อนตรงไหน ตอนนี้ผมยืนอยู่เฉยๆนะครับ ผมทำอะไรไม่ถูกแล้ว ผมยืนอยู่กับที่เฉยๆคุณผู้ชมจับมือผมไว้ <laughs> อย่าหนีออกไปนะ เหมือนมันรื้อบ้านเรามันทำอะไรสักอย่างนึงอ่ะ มาแล้ว get the gun โอเคเอาปืนในเซฟ นั่นแหละ แล้วไงแล้วไง ฉันอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้โอเคใช่เราอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ ให้ไปเคลียร์ทีละโซนเนี่ยครับโอเคโอเค นี่คือตัวเรามันสั่นมากเว้ยตอนเนี้ย panic จัดๆคือแบบสั่นแบบสั่นกลัว <laughs> วิตกกังวลมาก โอเค ไม่มีใครใช่ไหม ฉันต้องขึ้นไปเคลียร์ชั้นบนเดี๋ยวนี้โอเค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 เคลียร์ชั้นบน มี cutscene อีกแล้วเหรอ มันจะไม่มีแล้วใช่ไหม อุ้ย เรียบร้อยจบแค่นี้คือที่ผมร้องเฮ้ยเมื่อกี้คือผมเห็นตัวมันแล้วนะเว้ยผมเห็นเหมือนแสงไฟนะครับเหมือนว่าใครมันอยู่แล้วผมก็กดยิงแบบยิงย้ำๆไปแล้วอะถ้าเหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงแบบแก๊กๆป่ะเหมือนว่าปืนเรามันไม่ได้ใส่ลูกป่ะวะแต่สิ่งที่มันคาใจผมมากเลยคือไอ้เจ้า police scanner เนี่ยคือมันคืออะไรฟะเนี่ยคุณสมบัติคร่าวๆนะครับเขาบอกเอาไว้ประมาณว่ากำหนดให้กับการควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับมันก็น่าจะใช่อยู่นะถ้าเกิดมันเอามา mix กับเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเพราะตอนที่เราฟังคำเตือนจากทีวีเนี่ยเขาบอกประมาณว่ามีการจี้ทางอากาศเกิดขึ้นนะครับเหมือนว่าจี้เครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะแต่ผมก็ยังงงอยู่ดีนะครับว่าการจี้เครื่องบินเนี่ยทำไมมันต้องเข้ามาที่บ้านเราอะ <laughs> ทำไมมันต้องเข้ามาที่บ้านเรามันก็ยิงเราวะถ้าสรุปจากตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คือเราถูกพ่อกับแม่เนี่ยทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวเว้ยแล้วพ่อกับแม่ก็วางกล่องของขวัญเอาไว้ให้นะครับซึ่งเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดแล้วเราก็ทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นไปแล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับเหตุก่อการร้ายในทีวีเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันมีเหตุร้ายหรือว่าเหตุอะไรร้ายแรงเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนกันทางทีวีแบบนี้แหละนะแล้วเมื่อเราฟังเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันมีการก่อจลาจลเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็บอกกับตัวเองนะครับว่าให้ไปปิดไฟเพราะว่าเดี๋ยวบ้านเนี่ยมันจะตกเป็นเป้าหมายของไอ้พวกก่อจลาจลเนี่ยนะแต่เมื่อเราปิดไฟแล้วเนี่ยไอ้โจรนั้นนะครับมันดันเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยผมขอเรียกมันว่าโจรเลยกันนะความซวยของเรามันก็เลยเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็คิดขึ้นได้ว่าเราเนี่ยมีปืนนะครับเราก็จะพยายามพาตัวเองเนี่ยไปเอาปืนแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยก็คือเราเนี่ยไปหยิบเครื่อง police scanner มาเนี่ยครับแล้วเครื่องนั้นเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณมาที่ไอ้กล่องของขวัญที่พ่อของแม่เราเนี่ยเอาวางไว้ให้เว้ยแล้วเปิดมาเนี่ยมันก็คือเครื่อง VR เป็นเครื่องแบบเล่น VR นะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องเนี่ยเพราะผมไม่เข้าใจว่าไอ้เจ้า police scanner เนี่ยมันทำงานยังไงแล้วเมื่อเราเอาปืนเนี่ยไปเคลียร์โซนต่างๆของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็บอกโอเคมันอยู่ชั้นบนแน่นอนนะครับเราบอกกับตัวเองแบบนี้แล้วเราก็เปิดประตูชั้นบนเนี่ยเอาปืนจ่อเนี่ยครับสรุปว่ามันอยู่ชั้นบนจริงๆเว้ยแล้วมันก็ยิงเราตุยเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากลองเข้ามาเล่นแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็กดที่ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับบ๊ายบายครับผม